เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงดูถูกต่อความทุกข์ยากของผู้ที่ทุกข์ใจ และไม่ได้ทรงซ่อนพระพักตร์จากเขา เมื่อเขาร้องทูล พระองค์ทรงสดับ พระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงสนพระทัยในความทุกข์ใจ แล้วในความยากลำบากของเขา เมื่อเขาร้องทูล พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจของเขา เนื้อหนังและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจของข้าพระองค์และเป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน เมื่อมีปัญหา
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแบบมืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโล
อีกครั้งด้วยกัน
มใจ
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแบบมืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภ ระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้ทรงอุ้มชู ฉันไว้ตลอดไป เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชี้ใกล้ ยามความลำบากดังภูผาพระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้ทรงอุ้มชู ฉันไว้ตลอดไป
เพราะพระองค์ทรงรับเอาภาระของเราไป
เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระ ทัย ใจฉันนั้นรู้ทรงอุ้มชู ฉันไว้ตลอดไป
ใจเรานั้นรู้ว่าพระองค์จะอุ้มชูเราไว้
ใจฉันนั้นรู้ทรงอุ้มชู ฉันไว้ตลอดไป เมื่อความสุขสำราญ ผ่านมาทางใจของข้า เมื่อทุกข์ทรมาน พัดผ่านมา ไม่ว่าเกิดเหตุใด พ พระองค์สอนให้พูดว่า วิญญาณข้า สุขสบาย สุขหันษา สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบาย จิตใจข้า ซาตานอาจราวี ความทุกข์อาจพระดังมา แต่ข้า ชื่นใจเพราะ คำสัญญา พระคริสต์ทรงดูแล ข้าเป็นผู้ สู้ไม่ไหว จึงประทานพระโลหิต เพื่อไถ่ข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า
เราจะรู้สึกสุขสบายได้อย่างไรท่ามกลางความทุกข์ยากทุกข์ใจเหล่านั้น แต่พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ ท่ามกลางความทุกข์ใจเหล่านั้น สันติสุขแห่งพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของเรา เราจึงสามารถสรรเสริญพระเจ้าและบอกกับจิตใจของเราว่า จิตใจข้า สุขสบาย ฮาเลลูยา
สุขส บาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า
บอกกับเราด้วยกันสุขสบายจิตใจข้า
สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบาย จิตใจข้า พายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ ปกคลุมข้า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์เข้าลี้ภัยในพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ พระองค์จะทรงปกท่านด้วยปีกของพระองค์ท่านทั้งหลายจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรักเราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เมื่อเขาทูลเราเราจะตอบเขา
เมื่อพายุพัดม และฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เชิญสุภาพสตรีร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ซ่อนข้า ไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ ปกคลุมข้า ในพระหัตถ์อัน
ขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นด้วยกัน
ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ข้ายืนอยู่ได้โดยพระองค์
ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้า ข้าหลายขอลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระเจ้า ผู้ทรงชูใจเราในการทุกใจทุกอย่าง
ขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในประเทศไทย ในท่ามกลางความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ อย่างน้อยข้าหลายมีพระองค์เจ้าที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพงหลายอยู่เสมอ ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าหลายเชื่อว่าทุกอย่างนั้นมีสิ่งที่ดีตามมา ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าหลายมีความเชื่อมั่นคงว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงดูแลสรรพสิ่ง ข้าหลาย อาจจะมีความทุกข์โศกเหมือนคนอื่น แต่ข้าหลายเชื่อว่าข้าหลายแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ข้าหลายมีพระเจ้าที่เป็นความหวังใจ และข้าหลายมีความเชื่อมั่นคงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าคือสิ่งที่ดี แม้วันนี้ข้าหลายจะมีความรู้สึกทุกข์ใจเหมือนกับเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงไป พระองค์เจ้าข้า เหมือนเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงไปและมันเปื่อยเน่า และขณะที่มันเปื่อยเน่าเองมันก็งอกเป็นผลเป็นต้นขึ้นมาได้รับสิ่งดีงามพระองค์เจ้าข้า และข้าหลายเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่ด้วยข้าพงหลายนั้น จะอวยพรเช่นนั้น ใช่แล้วพระเจ้าเมื่อพายุพัดมาเมื่อฟ้าคำรามข้าพระองค์จะบินขึ้นไปและได้อยู่กับพระองค์ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า อย่าให้เหตุการณ์ยิ่งใหญ่นี้ผ่านไป โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยแค่คร่ำครวญและอาลัย แต่ข้าหลายเชื่อว่าทุกอย่าง จะมีสิ่งที่ดีที่พระองค์เตรียมไว้ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญนั่งครับ